มาเที่ยวฟาร์มหมูนะคะ ฟาร์มหมูที่บ้านนะคะ เยอะมากเลยค่ะลูกหมู เห็นหมูแล้วไม่อยากกินหมูเลยนะคะทุกคน ฟาร์มหมูที่บ้านนะคะ ฟาร์มหมูที่บ้านเพชรบุรีนะคะ ต้นกระท้อนค่ะ กระท้อนนะคะ กระท้อน ต้นมะปรางค่ะ นี่ค่ะกระท้อน บักกระท้อนนะคะ กระท้อนบ้านเรานะคะ ต้นใหญ่มากเลยค่ะ ต้นมะปรางกล้วยหอมนะคะ มะนาวนะคะ กล้วยหอม ตอนนี้ฝนตกเลยมันก็เลย หักนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะเอาไป เดี๋ยวจะขุดหน่อกล้วยหอมนะคะ ไปปลูกเพชรบุรีนะคะ เดี๋ยวจะเอาไปฝากพี่สาวที่เพชรบุรีนะคะ พี่ไก่ อาจจะเอาไปฝากพี่สาวที่ขอนแก่นนะคะ พี่ไก่ปลูกตั้ง20หน่อนะคะ กล้วยหอม เดี๋ยวจะให้ คนมาขุดนะคะ อันนี้มะนาวค่ะ มะนาวเพชรบุรีนะคะ เป็นมะนาวแป้นนะคะ นี่มะนาวแป้น มะนาวแป้นนะคะ มีไก่ด้วยนะคะ พาทุกคนมาชมสวนนะคะ นี่ กล้วยหอมจ้า กล้วยหอมนะจ๊ะ กล้วยหอมแล้วก็มะปรางเป็นไร่สวนผสมนะคะ มะนาว มะนาวลูกใหญ่นะคะ มะนาว นี่มะนาวนะคะ นี่ มะนาวพันแป้นค่ะ เดี๋ยวกลับเพชรบุรีเดี๋ยวเก็บไปนะคะ อันนี้ขี้วัวนะคะ เอาไปทำ ปุ๋ยได้นะคะ